สวัสดีครับผมนายพลวัฒน์วงหาจักรอยู่กลุ่มสาย Blue Car Club ครับรถที่ใช้เป็นรถ All New 1.9 Blue Power ปี 2016 ครับจากเดิมเป็นสีขาวได้ทำการเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีฟ้ามุกครับ วันนี้ผมได้นำยางหน้าเป็นยางของ Wolverine นะครับขนาด 265/40 ครับมาทดสอบนะครับส่วนยางหลังเราใช้เป็น Raiden Hero Drag นะครับขนาด 275/40 ซึ่งลักษณะความเด่นอยู่ที่ตัวหนังสือสีขาวนะครับเวลาเราขับไปทำให้ตัดกับตัวรถได้ดีมองได้เห็นเด่นชัดดีครับยางมีความนุ่มและความหนึบดีครับทำให้การออกตัวได้ดีขึ้นและเวลาขับตามท้องถนนนี้เกาะถนนได้ดีมากเลยครับ รอบนอกมีประตูคาร์บอน4บานครับเป็นของมอนต้าครับฝาท้ายเป็นงานหุ้มครับห้องผู้โดยสารครับ มีเบาะ1ตัวเป็นเบาะเคอร์กี้แท้จากมอนต้าพวงมาลัยนาดี้คอพับเวิร์กเบล มี Defi 3ตัว ZD 1ตัวมีวัด boost ออโตมิเตอร์ครับค้ำหลังเป็นค้ำเคของโชค X Bar ครับจากเดิมรถคันนี้เป็น All New 19 Blue Power ปี 2016 เราได้ทำการแปลงโฉมเป็นปี 2018 โดยได้ทำการเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนบังโคลนโดยทางร้านเพื่อนซิ่งอะไรสดครับเครื่องยนต์นะครับเราได้ทำการเก็บสายไฟย้ายแบตจากช่างพลราม 39 ครับส่วนอินเตอร์เป็นไทเทตัวใหม่ล่าสุดของนนเทอร์โบครับชุดตกแต่งห้องเครื่องเป็นของ HPD ครับส่วนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำปีเนียมพัดลมคู่ใช้รีเลย์2ตัวครับน้ำผ่านเข้าเครื่องโดยผ่านท่อเป็นของท่อไทเทเนียมครับช่วงล่างรถคันนี้ครับล้อหน้าเราได้ทำการโหลด3นิ้วโดยการใช้สตัดปรับเกลียวครับเปลี่ยนโช้คเป็นของซันโคครับเปลี่ยนจานเป็นขนาด3-5และแปลงดุมเป็น5รูครับล้อหลังเราได้ทำการโหลด5นิ้วครับโดยการชักแหนบออก3แผ่นดัดแหนบ3นิ้วแล้วรองกล่อง2นิ้วแปลงดุมเป็นจาก6เป็น5โดยการเจาะเพลาครับจากทางร้านตีตีอะไรครับ